สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนนะครับเชื่อว่าในช่วงนี้ทุกคนกำลังลุ้นผลการเรียนภาคเรียนล่าสุดของตัวเองอยู่ใช่ไหมนะครับแต่ก็มีหลายคนที่ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับเนื่องจากว่า ศธศูนย์สอง ออนไลน์เองยังไม่สามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่าน ด้วยตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเรามาทำยังไงวันนี้ครูมีวิธีเล็กๆน้อยๆมาแนะนำนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเรามาดูนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บ ศธศูนย์สอง ออนไลน์นะครับเปิดในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็คลิกไปที่กลุ่มนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองที่เราจะเข้าไปดูผลการเรียนของเรานะครับคลิกไปก็จะขึ้นหน้าล็อกอินมาให้พวกเรานะครับในกรณีนี้อาจจะคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูการเปลี่ยนรหัสผ่าน ศธศูนย์สอง ออนไลน์ก่อนเข้าระบบไปแล้วก็สามารถที่จะ ล็อกอินเข้าดูผลการเรียนได้เลยนะครับแต่ถ้าใคร ลองล็อกอินในกรณีที่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเลือกดูก่อนนะครับก็ไปใส่รหัสนะครับก็ตามนี้นะครับก็หลังจากช่องบนสุดก็คือรหัสนักเรียนนักศึกษาช่องกลางก็คือรหัสผ่านที่เราเปลี่ยนมาแล้วแต่ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนก็คือเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ไปเลือกสถานศึกษานะครับใครอยู่สถานศึกษาใดก็ใส่ชื่อสถานศึกษาของตัวเองเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ จะเห็นว่ามันบอกว่าชื่อผู้ใช้หรือรหัสผ่านไม่ถูกต้องทั้งที่เราก็บอกว่าเอ๊ะเราใส่ถูกแล้วนะทั้งรหัสผ่านทั้งสถานศึกษาทั้งรหัสนักศึกษาใส่ถูกต้องแล้วก็ลองอยู่หลายรอบแล้วก็ยังผิดอยู่เพราะนั้นนักเรียนมาดูด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับว่าตัวหนังสือสีแดงขึ้นเลยนักเรียนนักศึกษาที่ลืมรหัสผ่านหรือเข้าระบบไม่ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่งานทะเบียนของสถานศึกษาเพื่อขอรหัสใหม่นะครับการเข้าใช้งานครั้งแรกก็คือรหัสผ่านก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนเพราะนั้นสรุปตามนี้นะครับช่องแรกก็จะเป็นรหัสนักเรียนนักศึกษาช่องกลางก็คือการล็อกอินครั้งแรกก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับหรือถ้าใครเปลี่ยนรหัสแล้วก็เป็นรหัสผ่านที่เรากำหนดขึ้นเองแล้วก็เลือกสถานศึกษาแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ใครไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ลองหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ก็ต้องไปติดต่อ เจ้าหน้าที่งานทะเบียนที่วิทยาลัยของตนเองนะครับส่วนวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายเองก็สามารถที่จะดำเนินการโดยไปติดต่อที่งานทะเบียนชั้นหนึ่งอาคารอำนวยการได้เลยนะครับหรือไม่ก็ไปที่ Facebook นะครับงานทะเบียนวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายตรงนี้นะครับแล้วก็ไปคลิกที่ช่องแชทนะครับแล้วก็ทักไปหาพี่ๆเจ้าหน้าที่ใจดีของเราบอกว่าขอความกรุณาช่วยรีเซ็ตรหัสผ่านเข้าสู่ ศธศูนย์สอง ให้หน่อยครับนะครับและพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะถามรหัสนักเรียนนักศึกษามานักเรียนก็แจ้งไปนะครับเมื่อพี่ๆเขารีเซ็ตรหัสรหัสผ่านให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กลับไปล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปให้งานทะเบียนรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่มาแล้ว เราก็มาทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคลิกไปที่นักเรียนนักศึกษาภาคปกตินะครับ แล้วก็ช่องแรกก็ใส่เป็นรหัสนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ช่องกลางก็เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถือเป็นการล็อกอินครั้งแรกหลังจากที่เราไปรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ไปเลือกสถานศึกษาที่ตัวเองเรียนอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับอ่ะเห็นไหมครับว่ามันจะเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านหลังจากที่เรารีเซ็ตไปแล้วนะครับ จากงานทะเบียนมาแล้ว มันก็จะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ โดยเอารหัสที่เราจำได้ง่ายๆนะครับ โดยที่การเปลี่ยนรหัสผ่านนั้นเราต้องยืนยันรหัสเดิมก่อนนะครับ ซึ่งรหัสเดิมเองก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของพวกเรานะครับ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านใหม่เอาง่ายๆที่เราจำได้นะครับ เวลานานๆไปเรามาดูอีกครั้งหนึ่งก็จะได้จำได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็จะต้องไปรีเซ็ตรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับช่องกลางเป็นรหัสผ่านใหม่ แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็นยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนรหัสนะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนรหัสเสร็จแล้วเรียบร้อยมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าล็อกอินใหม่ ให้เรากรอกหมายเลขรหัสนักเรียนนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าไปนะครับ ก็ทำการล็อกอินนะครับ ใส่รหัสนักเรียนนักศึกษาเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราเพิ่งกำหนดไปเมื่อกี้เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับแล้วคลิกเข้าสู่ระบบอ่าเห็นไหมครับก็จะเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราก็ไปที่ด้านซ้ายมือไปคลิกที่บริการออนไลน์นะครับ แล้วไปคลิกที่ดูผลการเรียนนะครับ เราจะดูผลการเรียนภาคเรียนไหนก็ไปคลิกดูได้ตามนี้นะครับ นี่ก็คือสรุปง่ายๆก็คือการที่ล็อกอินเข้าศธศูนย์สองไม่ได้นะครับ ก็ให้ไปติดต่องานทะเบียนที่วิทยาลัยของตนเองนะครับสำหรับวิทยาลัยไหนที่มีเจ้าหน้าที่เข้าบริการทางช่องทาง Facebook หรือช่องแชทหรือเบอร์โทรนักเรียนก็สามารถติดต่อไปได้นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายก็มีสองช่องทางก็คือไปติดต่องานทะเบียนได้โดยตรง แล้วก็ติดต่อผ่านช่องแชทข้อความทาง Facebook นะครับแฟนเพจงานทะเบียนวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายนะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับใครมีปัญหาอะไรสงสัยยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์มาถามได้ถ้าเราหาคำตอบได้ก็จะมาตอบให้กับทุกๆคนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ